สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้มาดู ผมจะทำการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับซึ่ง เครื่องทำน้ำอุ่นที่ผมได้มาก็คือชาร์ปนะครับ ดับเบิลยู สาม สี่ นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะ วันนี้เวลาเปิดข้างในปุ๊บนะครับนี่ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ต้องการแรงดันน้ำนะครับถ้าน้ำ แรงดันไม่เยอะน้ำก็จะไม่ร้อนนะ นะครับเพราะนี่อาศัยแรงดันนะครับตรงนี้ คือถ้าราคาถูกๆเนี่ยมันจะอาศัยแรงดันน้ำแต่ถ้าราคาสัก สามสี่พัน เอ่อน้ำเบาก็ร้อนนะครับ นะ ตัวนี้อุปกรณ์ที่ได้มาก็คือมันมีสายนะครับ แล้วก็มีฝักบัวนะ แล้วไปดู ตำแหน่งที่ผมจะติดนะครับ อันนี้ ฝักบัวของเดิมนะครับ นี่ก๊อกนะฮะ แล้วก็สายนี่เขาโผล่ไว้แล้ว นะครับในสายเขาโผล่ไว้แล้ว ซึ่งเป็นสายที่แบบแบบมีกาวนะ นะครับ แล้วก็เวลาติดตั้ง นะครับ สายไฟ เข้ามา สายไฟก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับนี่เข้าจากด้านหลังนะฮะ นี่ เข้าด้านหลังแล้วมาเข้ารูนี้นะครับ แล้วก็มา ออกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าที่ เบเกอร์นะครับนี่ เห็นไหม เห็นไหมเบเกอร์นะครับสองเส้นนะครับ แล้วก็ดู สาย เนี่ยนะ นี่ ตำแหน่งตัวนี้น่าจะสายไฟนะครับ ตอนนี้น่าจะสายไฟยังไงก็เอาไขควงวัดดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะสายกาวนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งมันเข้ามาสามเส้นใช่ไหมครับ อีกเส้นหนึ่งที่เป็นสายเขียวนะครับ สายเขียวก็มาต่อตรงนี้นะครับ นี่สัญลักษณ์เห็นไหม เห็นสัญลักษณ์ไหมครับนี่ ต่อเข้านี้นะครับ เข้ามาสามเส้นนะครับ สายสีเขียวนะครับ เขียวเหลืองนะ มาอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสายกราวนะ อีกสองเส้น มาเข้าเบเกอร์นะครับ สองเส้นเข้าเบเกอร์ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสี สีเอ่อ สีฟ้ากับสี แล้วแต่สายนะ สีดำนะครับหรือแดงนะครับเนี่ยสีฟ้าเนี่ยสีฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะ นะครับต่อไปอันดับแรกเราก็ทำการเจาะยึดก่อนก็มันมีรูนะครับ ไหนเดี๋ยว รูที่จะเจาะยึดนะครับ นี่มีหนึ่ง สอง นะเห็นไหมหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม แล้วก็สี่นะครับสี่รู เราเจาะ ยึดก่อนนะครับเดี๋ยวก็สับอย่างอื่นเข้าทีหลังนะครับ ตัวที่จะเจาะกระเบื้อง ถ้าใช้สว่านกระแทกนะครับกระเบื้องพวกนี้มันจะแตกนะ มันจะแตกเลย ให้ใช้แบบนี้นะ นี่ครับ หัวสว่านแบบนี้ มันจะเจาะเข้าง่ายนะครับไม่ต้องใช้การกระแทกนะครับนี่ เจาะเข้าง่ายและเบื้องมันจะแตกมันจะไม่แตกนะครับพอดีกับสว่านเลยรูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ไปเจาะก่อนนะครับเพราะว่าถือไม่ได้นะครับมือเดียว อ่ะนี่นะครับ สว่านหัวแบบนี้นะครับหัวธนูนะครับ มาดูกันเดี๋ยวกระเบื้องนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหม ไม่แตกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเจาะรูที่เหลือนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ติดเสร็จแล้วนะครับนี่ น็อตสี่รูยึด ไม่กระดุกกระดิกนะครับ พยายามยึดให้แน่นนะครับด้านล่างเพราะว่าเป็นตัวที่เราดึงสายเอ่อฝักบัวนี่ครับเดี๋ยวเพลอหลุดนะครับข้างบนก็แน่นตรงนี้เนื่องจากผมไม่อยากปอกสายนะครับจริงๆมันต้องเข้ารูนะครับเข้าร่องแล้วมันจะแนบสนิท แต่ว่า ผมลองเอาเข้ารูแล้วเมื่อกี้นะครับ สายมันสั้นไปก็เลยไม่อยากต่อนะครับหนึ่งไม่อยากต่อนะครับให้มันพอดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอ่อทำไมไม่ให้สูงกว่านี้เพื่อให้สายมัน สายมันยาวนะครับ เราปรับนะครับ นี่แค่ผมสูงร้อยหกสิบกว่าหกสิบหกนะครับนี่ สุดมือนะครับเผื่อคนที่ไม่ถึงนะครับ นี่เวลาปรับอุณหภูมินะครับ ถ้าสูงกว่านี้เดี๋ยวคนใช้มันไม่ถึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็มาปอกสายไฟนะครับแล้วก็ต่อนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ต่อแล้วนะครับ ในสายเข้ามานะครับ แล้วก็รัดสายให้แน่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ผ่าออกมา มันจะมีอยู่สามเส้นนะครับสามสีนะครับ ถ้าของใคร เดี๋ยวนี้ก่อนนะครับ มันมีสามเส้นนะครับ เนื่องจากของผมมี เส้นสีน้ำตาลก็คือไฟนะครับ นิวตันแล้วก็สีเขียวนะครับ สาย ground นะครับ สาย ground จะมาต่อข้าง ถังนะครับ ถังความร้อนนะครับนะมันจะมีสัญลักษณ์อยู่เห็นไหมครับ ground นะครับ แล้วก็เข้าเบเกอร์ เบเกอร์นี้ซ้ายคือตามคู่มือเลยนะครับ ถ้าตามคู่มือก็คือ ซ้ายจะ ซ้ายจะ L นะครับ ขวา neutral นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เราก็ลง safety ลงไว้ก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวผมก็ปิดฝาแล้วก็ ต่อน้ำเข้านะครับ ใช้สาย จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน เอ่อเอาสายเข้าอย่างนี้นะครับ มาเข้านี่ มาเข้าถังน้ำนะครับ นะครับก๊อกประปา มาเข้าถังด้านขวานะครับ เพื่อเข้า ถังทำความร้อน เมื่อน้ำร้อนเสร็จเราเปิด ฝักบัวครับ น้ำก็จะไหลปื๊ดมานี่ก็มาออก ตอนนี้ก็จะต่อปื๊ดไปฝักบัว นะครับ น้ำก็จะร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาต่อกัน เห็นไหมครับ นี่จากก๊อก สายมันยาวไปนิดนึงเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกจากเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมา นี่ก็มาออกฝักบัวนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อแล้วแล้วก็ เปิด ขึ้นเบเกอร์ไว้นะครับ แล้วก็ ลองเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นดูนะครับ เปิดก๊อก น้ำเข้าเครื่องก็ จะทำงานเองนะครับทำงานอัตโนมัตินะครับ นะมันจะมีไฟนะครับ ไฟตรงนี้แดงนะครับ ลองเปิดดูนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมยังไม่ได้เปิดน้ำแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้เปิดน้ำแล้วนะครับ ก็ลองมาเปิดก๊อกดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับไฟแดงอะนะครับ ทำงานแล้วเดี๋ยวผมลองรอสักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะลอง เอามือโดนน้ำดูว่ามันเริ่มอุ่นหรือยังนะครับรอให้มันทำงานแป๊บนึง อ่าร้อนแล้วนะครับตอนนี้น้ำร้อนแล้ว โอเคเลยนะครับอืม นี่เครื่องทำงานแล้วเวลาเราปิดนะครับเวลาเราปิดน้ำนะครับ อ่า มันจะหยุดเองนะครับเครื่องมันจะหยุดทำงานอัตโนมัตินะครับถ้าถ้าเราเปิดน้ำ อ่า มันก็จะหยุดมันก็จะเปิดทำงานอัตโนมัติไฟจะแดงขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับตอนนี้ไฟติดนิ่งนะครับ ของใครนะครับที่ไฟ ติดเครื่องทำอุ่นแล้ว แล้วไอ้ไฟอ่ะมันกระพริบแสดงว่าแรงดันน้ำมันไม่พอนะครับ เราต้องไปปรับปรุงเรื่องแรงดันน้ำนะครับถ้าไฟติดนิ่งแบบนี้เครื่องทำงานเต็มที่นะครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ของใครที่ ยังไม่มีหรืออยากติดตั้งเองไม่ต้องจ้างช่างนะครับแค่ซื้อมาก็ เอาไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ผมลืมบอกเมื่อกี้นะครับ ของใครสายไฟที่มีมาแค่สองเส้นนะครับไม่มีสายกราวนะครับตำแหน่งกราวนะครับตำแหน่งกราวข้างแท้งทำความร้อนอ่ะ ให้ต่อ สายแยกต่างหากนะครับ แล้วก็เดินไปข้างนอกนะครับ ไปต่อแท่ง แท่ง ทองแดงนะครับ ลงดินนะครับมันก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ เราไม่ต้องไปปรับปรุงตัวอื่นนะครับ นะครับ ให้เดินสาย ไปต่อแท่งกราวด้านนอกนะครับปักลงดินนะครับต่อไปนะครับเมตรยี่สิบถ้าสองเมตรได้ยิ่งดีนะครับ แต่แท่งกราวส่วนใหญ่จะให้มาเมตรยี่สิบนะครับสองเมตรก็มีขายแต่ให้เลือกสองเมตรดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับชีวิตของเรานะครับ นะครับต่อข้างแท้งนะครับ นี่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับไฟฟ้ารุ่นใหม่ใครที่เพิ่งเดินสายมันจะมีสามเส้นก็สะดวกหน่อยนะครับแต่ทำงานเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ